Dinobox สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ เชฟนะครับ เชฟเป็นเชฟห้าเกียร์นะครับ อ่าลองตั้งเสียงหอบไปครับ อ่าโอเคครับผม อ่าจะปิดเสียงหอบไปก่อนนะครับ หอบลั่นๆเลยครับสามารถตั้งความดังได้ถึงเก้าระดับนะครับ อ่าหอบมีทั้งหมดสิบสี่เสียงนะครับ อ่าเลือกเล่นได้เลยครับ อ่าสายโชว์ต้องการความดังสามารถตั้งได้ครับ อ่าแล้วมาดูความไวของคันเร่งโหมด เอ ไอ ครับผม อ่าติดตั้งกับ New Shape ห้าเกียร์นะครับ อันนี้โหมด เอ ไอ นะครับอ่ามันจะประมวลผลคันเร่งตามเท้าที่เราเหยียบนะครับ อ่า ดูรอบนะครับ อ่า เบิ้ลติดเท้าครับรอบขึ้นไวมาก อันนี้ฟังก์ชัน F นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ ฟังก์ชัน F Fast มีให้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าระดับนะครับอ่าการใช้งานการตั้งก็ไม่ยากครับไม่ซับซ้อน อ่า หนึ่งจะสตาร์ทที่สิบนะครับ อ่าหลักสิบครับยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะครับ อ่าแล้วสามารถตั้งความละเอียดได้ สิบอยากได้สิบเอ็ดสิบสองสิบสามวิธีก็คือกดเมนูค้างไว้ครับสี่วิ หรือว่าตัวเลขกระพริบขึ้นมาครับอ่าปล่อยมือออกอันนี้ผมตั้งไว้ที่สิบเก้านะครับ อ่ากดปุ่มอัพเพิ่มความละเอียดได้ครับ อ่าสามารถ ตั้งความละเอียดได้ต้องการระดับไหน ตามความเหมาะสมได้เลยครับการขับขี่ อ่าพอได้ค่าก็เซตหนึ่งครั้งนะครับอ่า ครับ ลูกค้าอ่า จะตั้งให้ลูกค้าไว้ที่สักระดับสี่สิบนะครับ C C สอง C สาม ถ้าจะตั้งใส่รายละเอียดก็คือกดเมนูแช่ไว้สี่วินะครับแล้วก็เข้าไปใส่ตัวเลขครับอ่า ไปดูความไวของฟังก์ชัน F ครับ สักครู่นะครับผมจะกรอรอบให้ดูนะครับ อ่า สิบครับ ครับสักครู่ครับ อ่ายี่สิบสามสิบ แค่ระดับแค่ห้าสิบนะครับรอบ ขึ้นฟาดไวมากครับโอเคครับผม อ่าโหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมด S โหมดปิดควันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการปิดควัน สามารถเลือกปิดควันได้ถึง สิบสี่ ระดับนะครับ โอเคครับผม โหมด H เป็นโหมดเดินหอบครับผม มีให้ทั้งหมด สิบสี่อ่าสิบสี่ เสียงนะครับ ตั้งความดังความแรงได้อีก เก้า ระดับครับ โหมด U เป็นโหมดอ่าล็อกรอบนะครับ ล็อกรอบวางตัว หรือว่าล็อกรอบชาร์จแบต หรือว่าเป็นโหมด cruise control ได้ครับผม L เป็นโหมดล็อกขาคันเร่งกันขโมยนะครับ E Eco ประหยัดน้ำมันนะครับ โหมดนี้ อ่า O เป็นโหมดกระลื่นเท่าไหร่ครับ เข้าฟังก์ชันก็ใช้งานได้เลยครับ และกลับมาสู่โหมด เอ ไอ ต่อนะครับ ทุกฟังก์ชันนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้หมด โอเคครับผมติดตั้งกับ New Shape นะครับ ห้า เกียร์นะครับ กับ Dinobox นะครับ กำลังมาแรงครับผม ราคาไม่แรงครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อ่า พร้อมติดตั้งนะครับ สินค้ามีบริการจัดเก็บปลายทางนะครับ ตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ สนใจก็ inbox หรือว่าโทรมาได้นะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้า Dinobox อยุธยาครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ